โอเคนะครับ ก็ล่าสุดมีอัปเดตทาง Mobile Suit เครื่องใหม่ๆ ออกมานะครับ ก็มีทางฝั่งพระเอกแล้วก็ฝั่งตัวร้ายอย่างชัดเจนนะครับเอ่อเดี๋ยวเราขึ้นรูปเลยแล้วกัน ก็โอเค Mobile Suit เครื่องใหม่นะครับ ก็มีอ่า Rising Freedom Gundam Immortal Justice นะครับ Force Impulse Spec ทู เกียวกุ๊กอ่า Menace แล้วก็เกียน Storm นะครับ ส่วน เอ ห้า เครื่องใหม่แบบใหม่จริงๆก็คือ Black Knight Squad ก็เท่าที่เห็น feedback กระแสตอบรับจาก community บ้านเราแล้วกันใช้คำว่าบ้านเรา เพราะว่าผมไม่ได้ไปตาม commu ต่างประเทศเท่าไหร่นักนะครับ ก็มีเสียงตอบรับที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับสำหรับ Freedom กับ Justice Justice อะผมเฉยๆ แต่ว่าเท่าที่ดูมีประเด็นจริงๆก็คือ Freedom หรือเปล่า Freedom คือดูมีดูมีคนไม่ชอบเยอะ และมีคนบอกว่าเออผมไม่เชื่อนะครับว่ามันเป็นร่างอัปเกรดของ Strike Freedom กับเอ่อ Infinite Justice ซึ่งอันนี้อันนี้ผมไม่รู้ว่ายังไงนะ แต่แบบผมอาจจะแหกก็ได้นะ แต่ผมค่อนข้างจะฟันธงว่าทั้ง Rising Freedom กับ Immortal Justice ไม่ใช่ร่างอัปเกรดของ Strike Freedom กับอ่า Infinite Justice นะครับ ถ้าเรามองให้สบายใจอ่ะ ผมมองว่ามันเป็นร่างที่พัฒนาต่อยอดมาจาก Freedom เครื่องธรรมดาอ่าหรือไม่ก็แบบอาจจะพัฒนามาจาก Freedom เครื่องเก่านะครับ ไม่ใช่ Strike Freedom การที่มันมาเป็น Rising Freedom กับ Immortal Justice อาจจะพัฒนามาอีกสายเพื่อเพื่อเหตุผลบางอย่างนะครับ แต่หลักๆผมคิดว่ามันน่าจะเป็น Mobile Suit ที่ไม่ได้มี Enjammer Canceller คือง่ายๆก็คือมันเป็น gundam ที่ใช้พลังงาน อี วี เหมือน Mobile Suit เครื่องอื่นๆนะครับ มันไม่ได้เป็นเตาฟิวชั่นนิวเคลียร์เหมือนไอ้นี่ เหมือน Strike Freedom กับ Infinite Justice ผมมองว่าด้วยความว่าพวกตัวเอกอะพวกทั้งคิระอัสลันลักซ์อะไรเงี้ยเขากลายเป็นคนใหญ่คนโตที่มีหน้ามีตาไปแล้วครับ มันไม่ใช่กองกำลังเถื่อนเหมือนสมัยเป็นพันธมิตรสามกองยานนะครับ เพราะงั้นอ่ะแบบเขาอาจจะทำเนี่ย Rising Freedom กับ Immortal Justice มาเพื่อที่ให้สองคนนี้ใช้โดยที่เป็นแบบ Mobile Suit ที่กลับไปใช้แบบพลังงาน อี วี เหมือนเหมือนชาวบ้านทั่วไปครับ เพราะว่าก็อย่างที่รู้กันนะครับว่า Strike Freedom กับ Infinite Justice มันเป็นหุ่นละเมิดสนธิสัญญาอย่างชัดเจนนะครับ แต่ถามว่ามีร่างอัปเกรดของ Strike Freedom กับ Infinite Justice ไหมมีแน่นอนไอเนี้ยผมผมกล้าพูดว่าน่าจะมีนะครับ ก็คือเป็นเป็นหุ่นที่ใช้ Enjammer Canceller เหมือนเดิม ผมไปดู feedback มานะ อันนี้อันนี้อาจจะไม่ไม่ได้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ กลุ่มคนที่ไม่ชอบมีอยู่ สอง แบบ ก็คือแบบแรกก็คือเขามองว่าอ่า Rising Freedom กับ Immortal Justice น่ะมันดู downgrade คือหลายคนอ่ะเขาเขายังแอบจะคิดว่า Freedom ร่างใหม่ครับ มันจะเป็น Freedom ที่อัปเกรดมาจาก Strike Freedom กับ Infinite Justice เพราะงั้นอ่ะเขาก็เลยรู้สึกว่าเออดีไซน์มันดู downgrade จังว่ามันดูแบบ ดูไม่แข็งแกร่งเท่า Strike Freedom เลยอะไรเงี้ยเออประมาณนั้นมันมันดูไม่ใช่ร่างอัปเกรดถ้าพูดอย่างเงี้ย ซึ่งอันนี้ผมก็เข้าใจ ผมก็เข้าใจได้ว่าถ้าเกิดคนมองว่าเอ่อ Rising Freedom คือร่างอัปเกรดของ Strike Freedom หรือเปล่าอะไรเงี้ย ถ้าเกิดมันดูดีไซน์อย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่ามันมันก็ทำให้ผิดหวังแหละครับ ถ้าเกิด Rising Freedom เป็นร่างอัปเกรดของ Strike Freedom จริงๆนะ อย่างเงี้ยแต่ในขณะที่ Immortal Justice อะไม่รู้สิผมโอเคนะ ผมว่าผมรู้สึกว่าชอบนะครับ เพราะว่าจริงๆ Infinite Justice Justice หรือ Immortal Justice อะผมก็รู้สึกว่า มันดูไม่ค่อยต่างเท่าไหร่อะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับที่ไม่ได้ชอบ เพราะเขามองว่ามันเป็นการย้อมแมว หมายถึงว่าเอา Freedom ร่างแรกมาปรับนู่นเปลี่ยนนี่นิดหน่อยเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย เอามาเป็นร่างใหม่อย่างเงี้ยเขาก็เลยรู้สึกว่าดีไซน์มันดูขี้เกียจไปหน่อยไหมอะไรเงี้ยถามผมอะครับเอ่อ Rising Freedom อะมันเปลี่ยนเยอะอยู่นะ หมายถึงว่ามันเปลี่ยนรายละเอียดจุกจิกเยอะเหมือนกัน แล้วก็เปลี่ยนสี อันนี้อันนี้เป็นมุมมองผมนะที่ ที่ผมค่อนข้างจะโอเคกับดีไซน์ทั้ง Free อ่า Rising Freedom กับ Immortal Justice นะครับ อันนี้ก็คือขอแชร์เป็นเป็นการแชร์แล้วกันว่าผมค่อนข้างจะโอเคกับ Freedom กับ Justice ทั้งสองเครื่องก็คืออย่าง Freedom อ่ะผมเข้าใจว่าที่เขาไม่ได้เปลี่ยนอะไรเยอะอะครับ เหมือนแบบเปลี่ยนแค่สี แต่ว่าแบบโครงสร้างรูปร่างหน้าตาปีกมันก็ยังเหมือนเดิมอ่ะเพราะผมมองว่าเขาพยายามจะคงเอกลักษณ์ของ Freedom กับ Justice เอาไว้ให้ได้มากที่สุดนะครับ เพราะงั้นเนี่ยแบบมันก็เลยไม่สามารถจะเปลี่ยนอะไรได้เยอะขนาดนั้น อันนี้อันนี้ถ้าความรู้สึกผมนะ ส่วนเรื่องที่บอกว่าอยากให้หุ่นมันเรียวเหรอ เออผมไม่รู้สิ ผมรู้สึกว่าการใส่สีน้ำเงินเยอะๆมันมันไม่ได้ทำให้ดูเรียวขึ้นนะครับ ไม่รู้เขาเหมือนกันนะแต่ว่าแบบเขาอาจจะรู้สึกว่ามันเรียวในสายตาเขามั้ง แต่ถามผมอะครับ มันจะมีหุ่นหุ่นที่ดีกว่านี้ในภายหลังอยู่แล้วล่ะ ผมไม่เชื่อว่า Rising Freedom กับ Immortal Justice เป็นเป็นหุ่นสุดท้ายที่ อัสลันกับคิระเป็นคนขับ เพราะงั้นนะผมก็เลยรู้สึกว่าการคงเอกลักษณ์ของ Freedom กับ Justice ไว้อะมันก็ค่อนข้างโอเคครับ ผมรู้สึกเฉยๆ ก็คือ ไม่ได้ชอบ แต่ก็ไม่ได้เกลียด คือความเห็นของผมต่อไอ้ Freedom กับ Justice สองร่างนี้ก็คือมันสวยอ่าถามผมอะผมว่ามันสวยนะครับ แต่ว่าถ้าเขาจะให้ให้เป็นร่างอัปเกรดของ Strike Freedom กับ Infinite Justice อะผมรู้สึกว่าผมไม่ซื้อผมจะเกลียดนะครับเออแต่ว่าถ้ามองว่ามันเป็นอีกหุ่นเออเป็นหุ่นอีกสายที่พัฒนามาจาก Freedom กับ Justice รุ่นเดิมอะอ่ามันโอเค เข้าใจได้ มันอาจจะมีอ่าเหตุผลบางอย่างที่พัฒนาไอ้สองตัวนี้มาเอ่อถามว่าดีไซน์มันดูขี้เกียจไหมมันอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเขาแค่พยายามจะคงเอกลักษณ์ของ Freedom กับ Justice ไว้แหละแค่นั้นเองครับ ส่วนร่าง เอ็ม เอ เหรออ่าร่าง เอ็ม เอ อย่าไปพูดถึงมันเลยนะครับ คืออย่างนี้ผมมองว่าผมโอเคกับการที่ Freedom กับ Justice เปลี่ยนร่างได้นะ เปลี่ยนเป็นร่าง เอ็ม เอ อะไรเงี้ยได้ ผม ผมโอเคกับมันแต่ว่ามันไม่ใช่การเปลี่ยนร่างที่ดูขี้เกียจอย่างเงี้ยก็คือเหยียดขาตรงแล้วก็เอาอะไรสักอย่างเอาจรวดมาครอบหัวก็เป็น เอ็ม เอ แล้วผมว่าแบบมันง่ายไปหน่อยครับต้องเข้าใจว่านี่คือดีไซน์ของอ่า Mobile Suit หรือ gundam หรืออะไรก็ช่างอะครับในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับแล้วถ้าเราย้อนกลับไปอะเซต้า gundam เมื่อประมาณโอ้เซต้า gundam นี่กี่ปีแล้ววะประมาณสี่สิบปีก่อนอะคือเซต้า gundam อะยังทำการ tran transform จากอ่า ร่าง Mobile Suit เป็นเวฟไรเดอร์อ่ะมันยังดูมีรายละเอียดยิบย่อยที่แม่งดูดีกว่านี้อีกแบบเป็นสิบเท่าเลยอันนี้แบบแม่งละเอียดขาเอาจรวดครอบหัวจบเลยเหมือนเทียบกับซีรีส์เดียวกันอย่างมุราซาเมะอย่างอีจิตก็ได้อะเอออีจิตยังดูมีอะไรมากกว่าอีกเทียบกับเรดเดอร์ก็ได้เออเรดเดอร์ gundam ของไอ้สามนักบินติดยาครับฝั่งตัวเอกอะครับผมโอเคทุกตัวเลยยกเว้น Force Impulse Gundam Spec ทู ถามผมนะแบบ ไม่รู้สิไม่รู้คนอื่นคิดยังไงแต่ถามผมอะการเอา Impulse มาปรับสีให้ซีดลงแล้วใส่คำว่า Spec ทู ไปแล้วกลายเป็นหุ่นตัวใหม่อะไม่ค่อยไม่ค่อยโอเคกับอะไรแบบนี้ไม่รู้สิผมรู้สึกว่ามันย้อมกว่าอ่า Rising Freedom อีกนะถ้าเกิดแบบผมรู้สึกว่าคือ Rising Freedom อ่ะอ่าย้อมอ่ะยังมีการวางสีใหม่มีการออกแบบลวดลายใหม่ตรงปีกอะครับมันยังรับได้อะแต่ไอ้แต่ไอ้ Force Impulse Spec ทู เนี่ยผมไม่ไหวจริงๆว่ะมันก็โห แบบปรับสีให้ซีดก็เป็นหุ่นใหม่แล้วมันได้เหรอวะก็เลยแอบไม่ค่อยชอบนะครับส่วนเกียวกุ๊กเมเนตอ่าไม่รู้คนอื่นว่าไงแต่ผมชอบผมค่อนข้างจะชอบนะครับแล้วก็เกียนสตอมไอ้เกียนสตอมอ่ะตอนแรกเฉยๆเว้ยแต่พอไปดูใน พี วี อ่ะที่มันมีลูกข่างอ่ะไอ้ beam ลูกข่างมันอ่ะโคตรเท่อ่ะส่วน Black Knight Squad นะครับผม จริงๆอ่ะตอนเขาบ่นเรื่อง Black Knight Squad กันนะครับเอกผมเห็นหลายคนบอกว่าไม่ชอบนะเอ้ยมันเซนตรงเซนไตอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่กล้าพูดเลยว่าผมชอบนะครับเพราะว่าไม่รู้ไม่รู้สิแบบมันมันอาจจะหลุดธีมก็จริงอ่ะแต่แบบผมก็รู้สึกว่าถ้ามองว่ามันเป็น Mobile Suit ฝ่ายใหม่ที่ไม่ได้มี ไม่ได้มีอยู่ในซีรีส์เดิมครับหมายถึงว่าไม่ได้ไม่ได้เป็น Mobile Suit ของซาฟไม่ได้เป็น Mobile Suit ของสหพันธ์โลกอ่ะผมก็รู้สึกว่ามันก็โอเคนะแต่ว่าแต่ผมผมแค่รู้สึกว่าไอ้สีไอ้ไอ้สีตัวแต่เนี่ยสีชมพูสีส้มสีเขียวเนี่ยปรับได้ไหมอ่ะแบบเหมือนเป็นเป็นดำทั้งตัวแล้วติดเบอร์ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้าอย่างเงี้ยมันมันโอเคกว่าการที่จะให้มาเป็นสีแยกไงครับมันดูเป็นเซนไตไปอย่างที่คนรู้แหละเออ ถ้าชอบเป็นพิเศษสำหรับ Black Knight Squad อะครับผมชอบตัวสีแดงไอชีวา เออผมว่าชีวาสวยนะครับแล้วก็ ดูมีอะไรกว่าชาวบ้านละกันเออ อืมแต่ถ้าถามผมนะ <laughs> ถามผมอะไอหุ่นพวกนี้อยู่โผล่มาแป๊บเดียวแหละครับน่าจะโดนสอยร่วงกัน ไปทั้งหมด เพราะว่าแบบผมคิดว่าไอ้แก๊งเนี้ยอาจจะไม่ได้เป็น last บง last boss อะไรขนาดนั้นหรอก แต่ว่าเป็นประมาณหุ่น mass production นะครับ เป็นหุ่นเบ้เป็นหุ่นอะไรเงี้ย ประมาณนั้นมากกว่า เพราะว่าซีรีส์ Seed อะครับ ความเก่งของหุ่นกับนักบินนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าความลิเกเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวเขาเรียกอะไรความเยอะของของตัวหุ่นนะครับ ก็คือเนี่ยเราสังเกตได้เลยหุ่นที่แม่งโมโมอะครับ มันจะค่อนข้างมีความเยอะใช้คำว่าลิเกก็ได้ มันค่อนข้างจะลิเกเยอะอะครับ อย่าง Legend อ่า Strike Freedom Justice Destiny อย่างเงี้ยแบบ คือมันเป็นแบบผมไม่แปลกใจที่จีนมันจะชอบอะครับ เพราะว่าหุ่นแม่งลิเกเกือบจะทุกตัวแล้วยิ่งลิเกยิ่งเก่งเลยนะ อย่างพวกแบบอ่าแซกแฟนทอมอย่างเงี้ยแบบเออ ต้องแบกของเยอะๆ เธอเธอท่าท่าหน่อยอะไรเงี้ยแบบนั่นแหละ แน่ๆครับโมตอนนี้ผมโดนไปแล้วสามตัวนะครับ ถ้าจะซื้ออะ ผมโดนอ่าอิสอ่าเสรีภาพพังอาจนะครับ แล้วก็อ่ายุติธรรมอมตะนะครับ โอ้โหแบบเฮ้ยพูดเป็นเล่นไปนะ แบบ Immortal Justice อะถ้าเกิดแบบแปลชื่อมันเป็นไทยอะผมว่ามันเท่มากเลยยุติธรรมอมตะอย่างเงี้ยแบบโคตรเท่ครับอืม นั่นแหละนั่นแหละก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนเมื่อวานคุยกับคนใน Discord มาว่า ก็คือฝรั่งมันมีทฤษฎีเก่าๆมาว่า หรือชินจะไม่ใช่เป็นคนขับ Impulse อันนี้อันนี้ ย้ำนะครับว่าเขาเกากันมาแล้วผมเอามาให้ฟังเอ่อมาเล่าให้ฟังเฉยๆเดี๋ยวก็ว่าแบบเฮ้ยมึงข้อมูลมั่วเบลมาจากไหนวะอะไรเงี้ยอ่าเราเราพักตรงนี้ก่อนคือผมไปเอามาเล่าให้ฟังเฉยๆไม่มีการ confirm เขากาวกันเล่นๆนะครับขำๆก็คือนั่นแหละเหมือนประมาณว่าอัสลันอาจจะไปทำงานเป็นสายสืบเป็นการแทรกซึมอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นนะแบบ เออสีของจัสติสมันฉูดฉาดไปอะครับเขาเลยอาจจะเลือกใช้ Force Impulse หรือเปล่าที่ เนี่ยดูอย่างในรูปก็ได้ครับ คือสีมันซีดลงอะมันก็แบบอาจจะมีการความสามารถในการพรางตัวหรือแบบหลบเลี่ยงเรดาร์มากขึ้นหรือเปล่า อันนี้คือกาวนะครับ ย้ำอีกทีว่ากาว ประมาณนั้น ก็เลยแบบ เอ๊ะ หรือว่าชินจะไปขับ Justice แทนอัสลันอยู่ช่วงหนึ่งนะเนี่ย เพราะว่าแบบเขาบอกว่า สังเกตที่หุ่น ห้า ตัวบนของฝั่งตัวเอกอะครับ Impulse อะมันไม่มีตาหน่วยพิเศษติดเหมือนชาวบ้านนะครับ เขาก็เลยรู้สึกว่าเออ โอเค ด้วยความว่ามันไม่มีตาหน่วยใช่ไหม ก็กลายเป็นว่าอัสลันอาจจะยืมไปใช้ที่ไม่ติดตาหน่วย ก็เพื่อไม่ให้รู้ว่ามาจากไหนอะไรประมาณนั้น นะครับ แต่ว่าทั้งนี้นะครับผมผมดับฝันเลยอ่ะผมขอเห็นแย้งกับเหล่าบรรดาฝรั่งนะครับ ผมมองว่าที่ Impulse ไม่มีตาของหน่วยเหมือนตัวอื่นนะ เป็นเพราะว่า ทางทีมงานซันไลท์ครับ หรือทางทีมการตลาดหรือทีมออกแบบก็ช่างนะครับ คือมันเอารูป Impulse เก่ามาปรับค่าความสดของสีให้มันซีดลงเฉยๆเขาก็เลยลืมติดตาเข้าไปแค่นั้นเอง ผมว่ามันเป็นที่ทีมงานลืมอะครับ มันไม่ได้เกี่ยวกับ <laughs> ไม่ได้เกี่ยวกับไอ้นี่เลย <laughs> ไม่ได้เกี่ยวกับว่าการแทรกซึมอะไร เพราะว่าแบบผมมองว่า Justice กับ Freedom ครับ มันเป็น Gundam signature ของคีระกับอัสลันอะมันก็เลยแบบ เอ๊ะ จะให้คนอื่นขับเหรอ มันก็อาจจะแปลกๆ แต่ก็ไม่แน่ ก็คือแบบเขาอาจจะทำลายขนบเดิมๆของมันอะอืม ประมาณนั้น อืม แล้วก็มันจะมีตอนหนึ่งของภาค Destiny อะครับ ที่ชินมันต้องขับ Core Fighter เข้าไป ในช่องเขาอะที่มันแบบขับยากสัสๆอะแล้วแบบชินมันก็บ่นว่าแบบ เฮ้ย แล้วทำไมไม่มาขับเองวะเหมือนว่าชินมันบ่นอัสลันว่าแบบให้มันมาเสี่ยงตายอย่างเงี้ยแล้วมึงไม่มาขับ Core Fighter เองมั้งอะไรเงี้ยเขาก็เลยอาจจะเอามาเล่นมุกว่าอัสลันอาจจะได้ขับ Impulse แล้วใช้ Core Fighter เหมือน เหมือนที่ชินมันบ่นในภาค Destiny ก็ได้อย่างเงี้ยเป็นแบบเป็นกิมมิคเล็ก ๆ อะไรประมาณนั้น แต่ว่าไม่น่าใช่นะครับ อืม โอเคแล้วก็อันนี้ผมกล่าวส่วนตัวนะครับ ผมคิดว่าถ้าชินจะไม่ได้ขับ Impulse นะ ผมว่าเขาไม่ได้ขับ Justice หรอก เขาน่าจะได้ขับ Rising Freedom อันนี้คือกาวส่วนตัวนะ ย้ำอีกทีว่ากาวส่วนตัว เพราะว่าอันนี้ความเห็นของผมอะครับเอ่อเดี๋ยวนะ แป๊บนึงหารูปประกอบก่อน Destiny อันนี้ก็ย้ำอีกรอบว่ากาวนะครับ อาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้ แต่ก็มีโอกาสที่จะไม่ใช่สูงนะครับ คือการจัดวางสีของ Rising Des อ่า Rising Freedom อะครับ ผมว่ารู้สึกว่ามันมีความคล้ายกับกับ Destiny ค่อนข้างเยอะ ผมก็เลยแบบมโนกันเล่น ๆ ว่า เออหรือชินมันจะได้ขับ Rising Freedom วะ ประมาณนั้นนะครับ อันนี้อันนี้กาวกาวเล่น แล้วส่วนส่วนคีระอาจจะมีเหตุผลบางอย่าง ให้ย้ายข้างเหมือนอย่างที่ผมกาวไว้ใน พี วี รอบก่อนอะว่าคีระอาจจะเคลื่อนไหวอะไรสักอย่างทำให้แบบหลายคนมองว่าคีระเป็นศัตรูอย่างที่ผมพูดพูดไปอะ นั่นแหละ เพราะงั้นอะคีระอาจจะไม่ได้ขับ Freedom ก็ได้อาจจะเป็นชินก็ได้ใครจะไปรู้นะครับ แล้วแล้วหน้าของ Rising Freedom มันเหมือน Destiny ด้วย ผมก็เลยรู้สึก เอ๊ะใช่ไหมนะ ใช่ไหมนะ แต่จริงๆ คือไม่ใช่หรอกครับ แล้วไอ้นี่ด้วยประกอบกับว่าฟุคุดะนะครับเขาทวิตมาเมื่อวานมั้งที่ว่าเขาบอกว่ามั่นใจได้ยังไงว่าเอ่อคนที่ขับ Freedom อ่ะเป็นคีระ เออคีระแค่พูดว่าไปแล้วนะครับ อย่างเงี้ย ผมว่า พี วี รอบเนี้ยมันกวนตีน ถามผมนะ พี วี รอบนี้มันกวนตีนตรงไหนรู้ไหม คือมันกวนตีนตรงที่ว่ามันเอา มันเอาอ่า Rising Freedom ขึ้นคาตาเพาใช่ไหม แล้วก็มันตัดไปที่คีระพูดว่าไปแล้วนะครับอิคิมัสอย่างเงี้ย คือปกติครับ ตามธรรมเนียม gundam อ่ะ มันจะขานชื่อตัวเอง ขานชื่อหุ่นที่ขับ แล้วก็จะบอกว่าอิคิมัส ซึ่ง ถ้าเป็นตามปกติของ ของคีระครับ มันจะบอกว่าแบบชื่อ gundam อย่างเช่นไอตัวนี้ก็แบบ Rising Freedom คีระยามาโตะอิคิมัสอย่างนี้ใช่ไหม แต่ใน พี วี อ่ะมันตัดแค่คำว่าอิคิมัสมาเว้ย เออ แล้วมันก็มาปั่นว่าแบบ เนี่ยก็ คีระพูดแค่ว่าอิคิมัสมันอาจจะไม่ใช่คนขับ Rising Freedom ก็ได้อะไรเงี้ย แล้วมึงตัดมากวนตีนกูอย่างนี้ทำไมวะ เออเนี่ย แต่ก็นั่นแหละผมว่าอันนี้อันนี้ก็ย้ำอีกทีว่าเดานะครับ ก็คือผมคิดว่าถ้า ชินจะได้ขับหุ่นตัวอื่นที่ไม่ใช่ Impulse หรือ Destiny อะครับ ผมมองว่า Rising Freedom มีโอกาสมากกว่า Immortal Justice ส่วน Immortal Justice นี่ไม่รู้ เออนะครับ ส่วนฟุคุดะก็ช่างหัวมันนะครับ ผมคิดว่าเขาปั่นแหละฟุคุดะเขาไม่น่าจะเอาจริงหรอก ถามผมนะเออ ส่วนถามผมอะครับ ถ้าคิระไม่ <laughs> ถ้าคิระไม่ขับ Freedom คิระจะไปขับตัวไหน ถามผมนะ Black Knight Squad ชีวาครับ อันนี้ อันนี้ย้ำอีกทีว่าเดานะครับ ถามว่าทำไมผมถึงคิดว่าคิระไปขับอ่า Black Knight Squad ชีวาหรือ Black Knight Squad สีแดงใช่ไหมเหตุผลแบบระยำหมามากครับ บอกเลยแบบเหตุผลส้นตีนจัดๆอะเหตุผลผมก็คืออ่า Black Knight Squad ชีวามันข้อต่อสีทองครับ <laughs> แค่นั้นเองนะครับซ้ำผมอะไม่ไม่อันนี้อันนี้ผมเดาเล่นๆ เพราะว่าคือภาค Destiny Strike Freedom มันข้อต่อสีทองใช่ไหมล่ะ แล้วแบบ เอ๊ะนั่นแหละ มันจะเป็นไปได้ไหมที่เออ Black Knight ชีวามันข้อต่อสีทองเป็นเพราะคิระเออเป็นคนพัฒนาเหมือนเอาข้อมูล Strike Freedom มาพัฒนาอะไรเงี้ยแบบเออนั่นแหละ อันนี้ก็แค่มั่วๆไปครับ มันเป็นไปได้หรือเป็นไปได้ ก็ไม่รู้ อืม นั่นแหละ แต่แบบ ผมยังเชื่อนะว่าคิระจะย้ายข้างอยู่แป๊บหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะมาช่วยกันกระทืบบอสนะครับ ส่วนบอสจะเป็นตัวไหนผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ อืม จริง ๆ มันก็มี leak มาใช่ไหมว่า Rising Freedom กับ Immortal Justice ไม่ใช่ Final Form ของ Freedom กับ Justice มันมีมันมีอีก สอง ตัวที่เป็นแบบเป็นข้อต่อสีทองครับ มันมี Freedom ที่เป็นข้อต่อสีทองกับ Justice ที่เป็นออกเป็นสีชมพูชมพูเหมือน Infinite Justice อะถามผมนะถามผมก็คือไอ้สองตัวนั้นน่ะน่าจะเป็น Freedom กับ Justice ที่มี Enjammer Canceller แต่ว่าไอ้ส่วนไอ้สองตัวนี้ก็อย่างที่ผมบอกอะครับ ก็คือเป็น Gundam อี วี ที่ทำให้มันถูกกฎหมายเฉยๆเพราะว่าตอนนี้เจ้าแม่ลักซ์ก็เป็นผู้นำซาบแล้ว จะทำตัวเป็นมาเฟียติใช้หุ่นติด Enjammer Canceller มาใช้อย่างเงี้ยมันก็แบบแปลกๆ ใช่ไหมเออนั่นแหละเขาก็บอกอยู่แล้วว่ามันผิดสนธิสัญญาสองตัวนั้นน่าจะออกท้ายเรื่องใช่ครับ นั่นแหละ แต่ว่าแบบมันก็มีคนเดาว่า Seed Freedom น่าจะเป็นไตรภาค แต่ถามผมอะถามผมอะผมไม่อยากให้ทำเป็นไตรภาค ผมอยากให้ทำเป็นอ่าสองภาคจบอะครับ คล้ายๆ Death Note อะก็คือภาคนี้เป็น part แรกใช่ไหมภาคหน้าก็เป็น part สองก็จบเลยไหนๆก็จะพัฒนาแล้วก็ส่งตัวนี้มาบังหน้า มันไม่เชิงบังหน้าครับ มันเป็นก็อย่างพอผมบอกอะมันก็คือ Justice กับ Freedom เวอร์ชันถูกกฎหมายเออส่วนเวอร์ชันผิดกฎหมายที่มีเตานิวเคลียร์อยู่ในตัวแล้วติด Enjammer Canceller อะไรเงี้ย มันก็น่าจะต้องแอบเอาไปพัฒนาเหมือนเดิมอะครับ เพราะว่าเพราะว่าจริงๆ ตั้งแต่ Freedom ตัวแรกกับ Justice ตัวแรกครับ มันเป็น Gundam ที่แอบพัฒนาทั้งนั้นนะ เพราะว่าก็อย่างว่ามันละเมิดสนธิสัญญาไง เพราะว่าอ่าถ้าเรื่องนี้มันถูกปลดเปิดโปงมันก็ จะมีผลต่อความน่าเชื่อถือนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยความชอบธรรมในการก่อสงครามนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยเขาก็เลยต้องแอบพัฒนาแบบลับๆ เพราะงั้นนะครับไอ้ Strike Freedom กับอ่า Infinite Justice ตัวต้นแบบนะครับเออน่าจะแอบไปโรงงานร้างของเจ้าแม่ลักซ์นั่นแหละอืม แต่ก็ไม่แน่นะมันอาจจะจบในภายในภาค Freedom เลยก็ได้นะครับ Freedom อันเนี้ยคืออาจจะจบเลยก็ได้ ผมไม่แน่ใจเขาประกาศอ่า playtime หรือยังว่ามันฉายกี่ชั่วโมงอะความยาวของของภาคเนี้ยมันกี่ชั่วโมงครับ ถ้าถ้าสองชั่วโมงครึ่งอะผมว่าอาจจะไม่มีสอง part อาจจะจบเลย แต่ถ้าเป็นชั่วโมงครึ่งก็อาจจะได้ลุ้นว่าจะมีไหมเออ